สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu คลิปนี้จะเป็นศึกผู้พิทักษ์ซีซั่น13 นะครับ แต้ม 6.92 ล้านนะครับผมก็ซีซั่นนี้เนี่ยมีกฎกติกาพิเศษก็คือเพิ่มความเสียหาย critical 20%แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 10%ฉะนั้นกฎของซีซั่นนี้แหละ <laughs> มันจะเอื้อให้กับตัวที่เกี่ยวกับพวก critical สูงมาก ฉะนั้นซีซั่นนี้ผมก็เลยหยิบมาเป็นนักดนตรีกับมากะลงมา เพราะว่า 2 ตัวนี้มันมีการ buff เกี่ยวข้องกับอัตรา critical ทำให้เราสามารถจบศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่นักดนตรีดาวต้องเยอะไหมไม่ต้องนะครับ0ดาวก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีพี่ๆหลายคนในกิลด์ที่ผมผ่าน ซึ่งทีมหนึ่งเนี่ยบางตัวเขาไม่ใส่ลดเสียหายเลยครับ อย่างพวกมากะลงนักดนตรีอะไรพวกนั้น ฉะนั้นซีซั่นนี้จะผมรู้สึกว่าค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ทีมที่ผมใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการ auto ด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเปิดท็อปปิ้งที่ผมใช้ให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะ ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับผมแต่ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ไอตัวน้องหมึกอะผมเห็น คนในกิวผมก็ไม่ใช้ลดเสียหายกันนะครับ ส่วนตำแหน่งของตัวกัปตันคาเวียเนี่ยถ้ามีเอสเปรสโซ่ใช้เอสเปรสโซ่แทนได้นะครับเผลอๆแต้มอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำแต่พอดีผมลงตาเดียวผ่านแล้วก็เอามาแชร์แล้วกันนะครับ เผื่อบางคนไม่ได้ทำ Candy S ไว้ แต่ถ้าใครทำไว้ก็ใช้ S แทนกัปตันได้นะครับผม ซึ่งผมจะใช้ทีม 1 กับทีม 2 เท่านั้นที่ผมลงจริง ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตั้งแต่ wave ประมาณ 55 แล้วกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ wave 55 ก็จะเริ่มยากๆแล้วนะครับ นี่ครับ wave 55 ผมก็ยังใช้ทีม 1 ลุยอยู่โดยที่ยังไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับผมแล้วก็เลือดแบบเหลือๆมากนะครับ wave 56 เนี่ยจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยคุณเปลี่ยนทีมใน wave นี้ได้ แต่ เนื่องจากผมขี้เกียจผมก็เลยใช้ทีม 1 ลุยนะครับ แล้วก็ผมลองลงแล้วปรากฏว่ามากระลงตายผมก็ลอง reset ดูแต่ reset ไป reset มาเนี่ย ผมก็ยังทำให้มากระลงแบบรอดไม่ได้ก็เลย ผมก็เลยจบด้วยการที่เราลุยต่อนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นการพากย้อนหลังมา อันนี้คือตาที่ผมลงจริงนะครับผมผมรีจนแบบมันไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยมันกัปตันตายแล้วก็มากระลงมันตาย มันนิดเดียวถ้ามันเร็วกว่านี้มันก็จะผ่านเว้ยนะครับผมซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะรีใหม่จนกว่ามากระลงจะรอดปรากฏว่า เกมมัน save ไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องเล่นต่อก็เป็นความผิดพลาดนิดนึงนะครับผมแต่ย้ำอีกทีหนึ่งดาเมื่อกี้เปลี่ยนทีมก็ได้ แต่คือผมแบบว่าอยากจะลองแบบ auto ดูก็เลยใช้ทีม1ลุยปรากฏว่า เรามาลง 57 โดยที่ทีม 1 มีตัวหนึ่งตายก็คือมากระลงปรากฏว่าเอ้ยลงจริง แม่งผ่านเว้ยนะครับคือคุณสามารถสลับเป็นทีม 2 ตั้งแต่ wave นี้เลยก็ได้นะครับผมแต่ผมมาใช้ทีม 1 ลุยเพราะว่าทีม1เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นทีมที่ damage ค่อนข้างไวเพราะว่ามัน buff คีแล้วก็มันม่วงที่เป็นสายจู่โจมอีกนะครับผมนี่เนี่ยพอ wave 57 เนี่ยตาแรกอะผมลองลงก่อนไว้ปรากฏว่าเนี่ยทีมผมมีตายเว้ยนะครับตายก็เลยลองรีใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะสลับมาเป็นทีม 2 ตั้งแต่แรกๆเลย เพราะว่าจำนวนคุกกี้ที่อยู่รอดมีผลต่อแต้มเหมือนกัน ฉะนั้นยิ่งคุกกี้เหลืออยู่เยอะแต้มมันก็จะเยอะขึ้นนะครับซีซั่นนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเน้นการทำแต้มที่มากขึ้น เพราะว่ามันผ่าน60กันได้ไม่ยากมากนักนะครับผมนี่ นี่แล้วผมก็ทีม 2 มาลุยนะครับทีม 2 จะเป็นทีมที่ค่อนข้าง safe มากนะครับผมจริงๆเผลอๆผมว่าทีมนี้ไปลุย 5-6 ก็น่าจะได้เหมือนกัน <laughs> นะครับผมเนี่ยเห็นไหม คือทีมเราเนี่ยทีมเรา safe มากเพราะว่าเรามีตัว heal 2ตัวใช่ไหมแล้วก็ไวเบอรี่ buff ลดเสียหายกับทั้งทีมอีกนะครับผมแล้วก็เอแคเนี่ยมันสร้างโล่เวลาเราฆ่าศัตรูที่ติด debuff มันได้ก็คือโคตร safe นะครับผม ก็เลยแบบปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะใช้ทีมนี้ลุยยาวจนถึงจบ wave 60 เลยนะครับผมซึ่งจริงๆ wave 60 ผมใช้ทีมนี้ได้แต่ผมแบบไปใจร้อนสลับเป็นทีม 4 ซึ่งผมดูแล้วมันใช้ทีม 2 ได้คือผมสลับตอนแรกผมสลับเพราะว่ามันจบคิดว่าจบเร็วกว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจบเร็วกว่าไหมคือศึกผู้พิทักษ์เนี่ย เรื่องเวลาที่ใช้จบมันจะมีผลต่อแต้มด้วยยิ่งจบเร็วแต้มมันจะเยอะนะครับผม ผมก็เลยเนี่ยพอเอแคลง debuff ปุ๊บผมก็สลับมาเป็นทีม 4 มาลองดูนะครับผมซึ่งปรากฏว่าปั๊บ wave เดียวบอสเกือบแตกแล้วเราก็ตีปกติไปแล้วก็บอสตายเรียบร้อย <laughs> ชิลมากครับซีซั่นนี้นะครับจริงๆใช้แค่2ทีมได้ย้ำอีกทีหนึ่งไอทีม 4 ผมสลับมาเฉยๆแหละ เดี๋ยวมาดูทีมที่ผมใช้กันนะครับผมว่า ผมใช้ตัวอะไรบ้างแล้วก็ท็อปปิ้งอะไรบ้างนี่คือรูปร่างหน้าตานะครับผม ก็ทีม1นะครับผมมันม่วงเนี่ย มันม่วงผมใช้เป็นลดเสียหายออฟลองลดเสียหายมันกระลงตัวนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งไม่ต้องติดลดเสียหายขนาดนี้ก็ได้แบบ 5-6% ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าคนในกิลด์เดียวกันกับที่ผมอยู่เนี่ยเขาได้แต้มแบบเนี่ยครับติดแบบอันดับต้นๆของเซิร์ฟอันดับ 2 อันดับ 4 อันดับ 6 อะไรพวกนั้นอ่ะแบบแต้มเยอะๆกว่าผมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ใช้ลดเสียหายกันหมายถึงว่าไม่ได้ใช้ออฟลองลดเสียหายด้วย ฉะนั้นก็เน้นออฟลอง cool time ไว้ก่อนหลักๆนะครับผม โอเคต่อกันตัวนี้ก็เป็นออฟลอง cool time นะครับกัปตันก็เป็นลดเสียหายออฟลอง cool time ถ้าคุณใช้เอสเปรสโซ่แทนกัปตันก็ใช้ออฟลองเหมือนกันตัวนี้ต้องมีลดเสียหายหน่อยแล้วก็หมึกไม่ต้องมีออฟลองลดเสียหายก็ได้นะครับ cool time แล้วก็ออฟลองโจมตีแรงๆนะครับผมแต่คือผมติดสำรองไว้แล้วก็นักดนตรีตัวนี้ออฟลอง cool time เยอะๆแล้วก็ลงจริงไม่ต้องลดเสียหายก็ได้เพราะว่าพี่ๆในกิลด์ที่ผมอยู่ก็ไม่ใส่ลดเสียหายกันเขาใส่ cool time กันเยอะกว่านี้เยอะแต่คือผมเอาชัวร์ก็เลยใส่ติดมาแบบนี้นะครับทีม2นะครับผมอันนี้ก็หมาก็จะเป็นลดเสียหายออฟลองลดเสียหายไวเบอรี่ลดเสียหายออฟลองลดเสียหายเอแคร์ cool time ออฟลองลดเสียหายนะครับเพียว cool time ออฟลองลดเสียหายแล้วก็ยูนิคอร์นออฟลองลดเสียหายนะครับผม แล้วก็ถ้ามีออฟลองติด cool time ก็จะดีมากพวก3ตัวนี้นะครับ ทีม3ทีม4ทีม5เนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็นหลักฉะนั้นแต่ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันตอนแรกผมใส่ติดมาเผื่ออาจจะได้ใช้สรุปไม่ได้ใช้ก็สำรองแล้วกันฉะนั้นทีม3 4 5เนี่ยให้ปรับตามด่านที่เราติดบางคนอาจจะใช้ทีม1ลุยยาไม่ไหวแล้วไปติดด่านไหนก็ปรับเอานะครับผมมาอันนี้ผมใส่มาเป็นลดเสียหายอันนี้ cool time อันนี้โจมตีอันนี้โจมตีอันนี้ cri นะครับผม อันนี้เป็นโจมตีอันนี้ cool time อันนี้ cool time อันนี้โจมตีอันนี้ลดเสียหาย แล้วก็อันนี้โจมตีโจมตีลดเสียหาย โจมตี แล้วก็ cool time นะครับ แต่ทีม 5 เนี่ย ทีมตีไวเราอาจจะได้ใช้ด่านที่ 56 ก็ได้นะครับผม โอเค หรือทีม 3 เนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวที่แบบdamage หมู่หนักๆหน่อย เช่นพวกครีมคอสดาร์หรือจะหยิบซอเบตมาหรือหมาป่าก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้หยิบมาแหละนะครับซีซั่นนี้ก็ไม่ได้ตายตัวมากนักในการใช้ แต่คนที่ได้แต้มเยอะกว่าผมในกิลด์เดียวกันเขาใช้เอสเปรสโซ่แทนกัปตันกันหลายคนนะครับผม ฉะนั้นเอสอาจจะดีกว่านะครับผมแต่คือผมว่ากัปตันมาเป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่มาเข้าถึงง่ายกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องทำ candy นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ